สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการสู้บอส Ancient Fuelweaver ซึ่งก็เป็นบอสที่ยากที่สุดก่อนเปิดรอยแยกมิติเลยนะครับ ผมนี่เคยสู้ชนะตอนไม่ลง mod เนี่ย น่าจะสองครั้งมั้ง จาก สองพัน ชั่วโมง การต่อสู้มันยากครับ เงื่อนไขก็เยอะค่าสติน้อยไปก็ไม่ได้ แถมมีท่าฮิวตัวเองอีก โอ้โคตรน่ารังเกียจ อุปกรณ์ในการต่อสู้ก็เป็นของก่อนเปิดรอยแยกมิตินะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go ใส่ Nightmare Atrium เข้าไป เออไม่ใช่ Nightmare Atrium จะเป็น Shadow Atrium นี่เนี่ยตีทีหนึ่ง ฉันขอเรียกนาย หมูจากเคราสเนาเพิ่งทำคลิปไปแสนวิวด้วย เอาไปเลยเยอะๆ เอาไปเยอะๆ หมูกังฟู ต่อยมันไปต่อยมันไป โอ้โห มันไม่โจมตีหมูวะอือหือคนเต็มๆหัวนี่โยกเลย แทงไม่เป็นไรครับ เราใส่เกาะสองชั้นกันตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ เอาอีก เอาไปเยอะๆ เอาไปเยอะๆ ต่อยมัน ต่อยมันเข้าไปอีก เอือ โอ้จะตายแล้ว เอือ อย่าขัดขวางในการเรียกซิ เอาแล้วพลังมันลดเหลือเฟสที่สองแล้ว มันจะฮิว มันจะฮิวตัวเองอีกแล้วไหม เอาละถึงเวลาสู้เองแล้ว นั่นไงติดบาเรียอีก คุณต้องอันนี้ต้องโฟกัสไปที่การห้ามฮิว คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ห้ามฮิวห้าม สี่ร้อยแม่งเอ้ยดอกละสี่ร้อยมันจะเยอะเกินไปแล้วนี่ผมต้องตีตั้งสิบทีแล้วนะมันฮิวแค่ทีเดียวเอง ไม่ไม่โอ้โหจากเลือด เก้าพัน มันฮิวเป็นหมื่นแล้ว เอาละมันไม่เรียกตัวใหม่แล้ว ต่อไปก็จัดการเสา ถ้าไม่จัดการเสาบอสมันก็จะเป็นอมตะอยู่นะครับอย่าขังกู จัดการเสา จัดการเสาอ้อ ปีศาจเงาอีกแล้ว อ้อคาสิยังเยอะอยู่โอเคแทงแล้วไม่หลบไม่หลบไม่หลบไปแล้วไม่หลบ ตราบใดที่มันยังไม่เป็นอมตะเราจะตีมันไปเรื่อยๆอ้อ ตีมันไปตีมันไปไม่ไม่ห้ามฮิวอีกอีกแล้วล่ะ ไม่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  จัดการไอ้พวกนี้มัน เอช พี แค่หนึ่งนะครับอะไรตีมันก็ตายแล้วล่ะแต่ว่ามันเยอะไง ค่อยๆตีค่อยๆตี ค่อยๆตี ไม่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 โอ้แปดร้อยเนี่ยนะมันเท่าสองตัวเลยเลยไง โอ้ my god เอาใหม่ ไม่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 ถ้าสะกดจิตค่าสติห้ามน้อยห้ามน้อยโอเคสติค่าสติยังเยอะอยู่โอเค นึกว่าสลับใส่สร้อย สร้อยม่วงแล้วยังค่าสติน้อยอยู่แต่ก็เริ่มน้อยแล้ว โอ้ยหมวก มีควีนไม่ได้ช่วยเลยอืมแทง แทงแทง แทง เอาอีกแล้ว ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยยังไม่เป็นอมตะอย่ามันฮิวแล้วมันฮิวแล้วไม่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 ห้ามคราวนี้ไม่เอาแล้วเรียกออกมาผมจะทำลายอย่างเดียวเราต้องโฟกัสไปที่ไอ้ตัวฮิวก่อนนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ห้ามมันฮิวเด็ดขาดถ้าการมันฮิวหนึ่งทีก็คือความคืบหน้าหายไปเลย เราต้องอยากให้มันฮิวครับเราจะได้ต่อความคืบหน้าในการสาวพลังชีวิตไปได้เรื่อยๆตอนนี้พลัง พลังชีวิตจะมีอยู่แต่ว่าค่าสติเหลือน้อยแล้วกลัวโดนท่าบีบ สะกดจิต ไม่ใช่สะกดจิตแล้วมันไงโอเคโอเคยังเยอะอยู่ตีไม่โดนเอาละต้องเดินหนีก่อนเดี๋ยวมันจะล็อก มันล็อกแล้ว วาร์ปก่อน อืมอ้อปีศาจเงาก็มาแล้วโอ้เลือด ค่าสติเหลือน้อยแล้วมันเหี่ยวมาตายแล้วมันเรียกมาอีกแล้ว โอ้โหเลือดมันยังแปดพันอยู่เลยตีไปไม่กี่ทีเอง โอเคแต่เราห้ามมึงปีศาจเงามึงไปไกลดิ เอาละเอาละใจเย็นใจเอ้าหมดแล้ว เอาละเอาละเอาเอาโอเคเอาอีกอันหนึ่ง เอาไปอีก เดี๋ยวเพิ่มค่าสติก่อนอ๋อเดี๋ยวโดนลุมด้วยปีศาจเงาไม่ดี อีกสองตัวไม่ไม่ไม่อีกสองตัวเราก็จะไม่เปลืองครับยังใช้ Winter Pain ไปอยู่ นี่แน่ อีกเสาหนึ่ง ไป อ่าค่าสติน้อยเกินไป โดนลุม โอ้มันจะ stun นานเกินไปแล้ว ตีมึงล็อกทำไม ใช้กระทาวาร์ปปุ๊บมึงไม่ต้องวาร์ปหนีแล้วแม่งเอ้ยมันมาถึงตอนนี้แหละอืมอืมอืมอ่ะไปไปไปเอาดิมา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  มามันเรียกมาอีกแล้วมามา โอเคมันยังไม่เดินมาถึงตีไปเรื่อยๆตีได้เรื่อยๆ ตีได้เรื่อยๆ โอเคใช้ Winter Pain อ้อโดนล็อกอีกแล้ว อ้ออ้อมันเด้งไปเด้งมาโดน Winter Pain แล้วมันเป็นอมตะแล้วก็เด้ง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 ผลักผลักแต่เราโดนล็อกอยู่ใจเย็นใจเย็น Winter Pain Winter Pain โอเคโอเคมันยังหิวไม่ได้ เพิ่มค่าสติด้วยเพิ่มชีวิตด้วย โอเคปลาตักแห้งนี่มันดีจริงๆอย่าลืมไปตกปลากันนะครับมันหิวไปแล้วหนึ่งตัวแต่สี่ร้อยเนี่ย อืมใช้ warp ทีนึงค่าสติก็ลด ตี เอาละตอนนี้ตีเลย ไม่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  stun โอเคโอเคถอดออกทัน มึงมาเลย มาเลยกูไม่กลัวละมึงมาใกล้ๆสิไม่ตี ตีอันตีบอสไม่ได้ตีแสนก็มันเรียกมาอีกแล้วกูจะไปตีมึงเลย เฮ้ยอีกตัวหลังตัวหลังไม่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 โอเคโอเค อ่าอันนี้จะหมดแล้วโอเค Winter Pain มีสำรองอยู่ ไม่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 ฮิวยังมีพายุอยู่ อืม มืออยู่ไหน ไปอีก อ้าอย่าล็อกตู้พี่ทันก็มาอีกแล้วตีเร็วเหลืออีกสามอันหรือสอง อ่าเสาหายไปไหนมองไม่ชัดเลยเดี๋ยวสะกดจิตอีกแล้วโอเคโอเคยังมีสติมากอยู่ อ่าอ่าโอ้ โอ้ ต้อง ไม่เราตีมันไม่ได้มันเสายังไม่หมด ยังไม่มีตัวหนึ่งโอเคมันตายไปแล้วไอตัวฮิวนะครับ อ๋ออย่าล็อกกูดิยิ่งใช้ยิ่งยิ่งค่าสติลดเนี่ย นั่นไงค่าสติลดแต่ปีศาจเงามาแล้ว เราเพิ่มค่าสติก่อนเพิ่มค่าสติแล้วก็เพิ่มพลังด้วยเอ้ยอย่าตีกูอย่าล็อกกู โอเค warp หลบได้ อ่ะเพิ่มเพิ่ม ยังไม่ได้ทันตีเลยโอเคโอเคเราอ่ะเพิ่มค่าสติไปก่อน โอเค รอบนี้มันก็ไม่ได้ฮิวแต่เราได้ฮิวถือว่าคืบหน้าอยู่มั้ง ไม่ห้ามฮิว ห้ามฮิว เอาไปอีกนี่ทะลุผ่าน ตี เอาไปอีก ต่อเนื่องต่อเนื่อง มันฮิวอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มันยังโดนพายุอยู่เลยโอเคตายไปให้หมด นี่แน่ นี่แน่ ไม่ไม่ไม่สะกดจิตไม่สะกดจิตโอเค นี่แน่มาแทงสู้แทงสู้แทงสู้ใช้หมวดมีควีนอยู่ใกล้ก็ค่าสติจากรถเป็นเพิ่มโอเคโอเคตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ โอเคตีไปตีไปเฮ้ยงวดนี้ตีได้เยอะลดพลังมันได้เยอะ อ่า อ่า you cannot win แกจะพูดเป็นคำตัวร้ายคลีเช่สิ ห้ามฮิว ไม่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 มาสะกดจิตเราต้องห้ามฮิวก่อนโอเคเกือบไปแล้วมันเกือบแบบปรีดมันแบบปรุดปรุดอะ โอเคโอเคใจเย็นๆเมื่อกี้เมื่อกี้แบบช็อตไปหน่อยนึง อ่าต้องทำไงโอเคตี อ่าสร้างพายุก่อน ไม่ อย่าล็อก อ้อตัวฮิวเหลือสามตัวไม่โอเคสาวหมดแล้วตัวฮิวก็หมดแล้วโอเคถึงเวลาสาว ไม่สะกดจิตไม่ ห้ามอืมมันก็จะตายแล้วเอ้ยเราก็พลังลดเหลือครึ่งนึงแต่ไม่เป็นไร ยังสู้ได้อยู่ยังสู้ได้อยู่อุ้ยเกาะเหลืออันเดียวแล้วอ่าเกาะลำตัวเหลืออันเดียวแล้วอาจจะตายก็ได้เออ โอ้เชิดถ้าเกาะลำตัวหายนี่น่าจะสวยแล้วเนี่ย อ่าโอบีควีนมันลดแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เองมั้งเราน่าจะตายแทงไม่ไหวต้องหลบอีก แต่มันก็จะตายแล้วเลือดเล็กเจ็ดร้อยเองถ้ามันไม่ฮิวนะ ไม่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  priority แรกครับความสำคัญอย่างแรกคือห้ามฮิวตัวเอง ไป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  ห้ามฮิว อ้าสการเสาอย่าขังกู ห้ามฮิวห้ามฮิวตีโอเคต้องสลับอาวุธนะครับอย่าเอาวินเทอร์เพนตีมันเสีย อย่าฮิวสิไม่สะกดจิตแล้ว โอเคค่าสติยังมีอยู่ โอเค อย่าขังตัวซิ มาสู้ยังเสาไม่หมดอีกเหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย อ่าโอ้โหอ่ามันกลืนไปกับฉากหลังแล้วมันเรียกมาอีกแล้วตายที่ตัวเลือดไม่ตีเลยมันฮิวไปหนึ่งทีแล้วเนี่ยเมื่อกี้เลือดเหลือเท่าไหร่นะแปดเก้าร้อยแม่งเป็นพันแล้วเนี่ย อ้อโอเคแต่ว่ามันไม่มีสร้างเกราะป้องกันแล้วตีได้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 เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายว้าย โอเคได้ตอนแรกว่าจะฆ่ามันก่อนแต่เอาฮิวให้หมด ฮิว นี่แน่ ไม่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 ฮิวฮิวโอ้โหสักสี่ตัวสี่ตัวไม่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  ไม่ไม่ใจเย็นๆโอเค สลับเป็นค่อยซ้อยคอทำค่าสติให้ลดลง ตีเกาะไม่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 สะกดจิตไม่ไม่ไม่ค่าสติอ่าค่าสติน้อยเกินไป เออเกาะเกาะเกาะเลยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่นะห้ามพลาดห้ามพลาดครั้งนี้ต้องให้ได้แล้ว เกาะเราเหลือแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เราจะตายก่อน ไม่ไม่ไม่มันจะหิวแล้วไม่ตายทีนี้ตาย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 อย่าล็อกกู เอาวีเทอร์เพนไปแดกไป นี่แน่ เอาวีเทอร์เพนตีไปเลย โอ้ ยังเหนื่อยเลยครับ นี่ผมเล่นเกมเอาชีวิตรอดจริงไหมเนี่ยทำไมการต่อสู้แม่งยังเดือดเลย โอ้เนี่ยแหละครับผมถึงไม่ค่อยอยากจะสู้แบบแฟร์ๆสักเท่าไหร่มันโคตรจะเหนื่อยเลย เอาละครับคลิปนี้ก็จบแล้วคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกท่าน